สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายธุรกิจของ Clubhouse แล้วก็ธุรกิจของ MC นั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับสายโซโล่นั่นเองนะครับหรือว่าใครมีเพื่อนก็แจ่มไปเลยนะครับผมสำหรับธุรกิจนี้นั่นเองนะฮะมาดูนะครับอย่างแรกนะฮะก่อนที่เพื่อนๆจะมีธุรกิจของ MC ได้เพื่อนๆก็ต้องมีธุรกิจของ Clubhouse ก่อนนะครับธุรกิจ Clubhouse เนี่ยมันเป็นแค่ธุรกิจจริงๆคือเหมือนแบบเอาไว้แค่ทำภารกิจอะครับคือแบบมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยนะครับหลักๆคือเราแค่เอามาจอดมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เอามาแต่งมอเตอร์ไซค์ได้นะแล้วก็แต่งรถลูกค้าในการส่งนะครับแล้วก็เอามาทำภารกิจเป็นกระดานภารกิจของเขานั่นเองนะครับแต่หลักๆ อันนี้มันเป็นแกนกลางนะครับที่ทำให้เราสามารถซื้อธุรกิจต่างๆ แบบแยกย่อยออกไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งโคเคนหรือกัญชาอะไรกันต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางที่ก่อนที่เพื่อนๆจะมีธุรกิจ MC เพื่อนๆต้องมี Clubhouse ก่อนนั่นเองนะครับมา Clubhouse นะครับผมอยู่อันแรกเลยนะฮะกระจายอยู่แบบทั่ว map เลยนะครับผมมีข้างบน 2 อันนะกลางๆได้3นะครับแล้วก็ในเมืองอีกเพียบนะครับก็ไปเลือก location ดูนะครับถามว่า location ไหนมาแตกต่างกันยังไงนะครับถ้าเป็น location ในเมืองนะครับก็จะแตกต่างกับ location ที่อยู่นอกเมืองนะแล้วก็ location ที่อยู่ข้างบนก็จะมีความแตกต่างไปอีกนิดนึงนะครับแต่หลักๆคือมันจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับในแต่ละพื้นที่นะเพื่อนๆอาจจะต้องไปกดดูนะครับผมแล้วก็กดตรงเนี่ยลองดูสไตล์ต่างๆนะครับบางอันเนี่ยมันจะมี 2 ชั้นเห็นไหมอย่างเช่นอันนี้นะครับมี 2 ชั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอันเนี่ยก็จะมีแค่ชั้นเดียวนะครับแบบคล้ายๆของผมที่อยู่ที่กลาง map นั่นเองนะจริงๆผมไม่ได้อยากซื้ออันฟรีนะครับแต่ว่าอันฟรีเนี่ยคืออันที่ผมชอบที่สุดนั่นเองนะครับผมก็เลยยอมที่จะซื้อมานะครับพวกสไตล์อะไรพวกนี้อันนี้แล้วแต่เรานะครับแต่ผมไม่แต่งนะเพราะว่าผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับอะไรที่มันไม่ทำให้เรามีเงินอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยแต่งสักเท่าไหร่นะครับพวกการล็อกเกอร์นี่ผมก็มีหลายหลายธุรกิจแล้วไงผมก็เลยไม่ซื้อที่ธุรกิจของ Clubhouse นะ แล้วแถมในสัปดาห์นี้มีการลดราคา 50%นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปจัดกันดูได้นะครับ 50%ก็อยากย้าย location ก็กดย้ายได้เลย Clubhouse เนี่ยแค่กดซื้อที่ใหม่แล้วก็ทับที่เดิมไปอ่ะมันก็จบแล้วนะครับ Clubhouse เนี่ยซื้อได้แค่คนละอันนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะ จริงๆผมอยากได้ location นี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็จำใจว่ามาเลือกอันนี้นะครับ เพราะมันอยู่กึ่งกลางนะครับไม่ว่าจะข้างบนหรือข้างล่างนะครับ แต่ว่า ถ้าบางคนถามว่าอันไหนคือ best location นะ ผมอาจจะมองว่าถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะทำภารกิจนะ ถ้าเป็นคนที่เน้นการทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยทำภารกิจไอ้กระดานของ Clubhouse เนี่ยผมแนะนำว่าซื้อในเมืองดีกว่านะครับ แล้วก็ประมาณอันเนี้ยน่าจะ work นะครับ ประมาณอันนี้นะเนี่ยอันเนี้ยสองอันนี้แหละน่าจะ work สุดนะครับ คือในการที่เราจะทำกระดานของภารกิจนะฮะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่อย่างผมเนี่ยซื้อธุรกิจ MC ไว้กระจายอยู่ทั่วเมืองนะครับ นอกเมืองอ่ะเป็นง่ายๆเอาง่ายๆเลย ผมซื้ออยู่นอกเมืองทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 5 อันเนี่ยผมซื้ออยู่นอกเมืองนะครับ ผมก็เลยซื้ออันนี้เป็น location นะ จริงๆก็อยากซื้ออันนี้เหมือนกันนะครับ ก็เล็งๆอยู่สองอันนี้แหละ ก็ค่อยเดี๋ยวคิดอีกทีแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมเลือกเป็นอันนี้นะ พอเราเข้ามาใน Clubhouse นะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับที่เอาไว้เปิด MC เอาไว้ซื้อธุรกิจนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวผมพามาดูอื่นๆก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกบาร์เหล้าสามารถกินเหล้าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระดานที่ผมเคยบอกเมื่อกี้นะครับว่าเป็นกระดานของภารกิจนั่นเอง ภารกิจส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตในแบบนะครับ มันจะอยู่ในเมืองซะเป็นส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะคือเราผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครที่ จะทำเน้นทำกระดานภารกิจเขาเนี่ยก็คือซื้อโซนในเมืองจะดีกว่านะครับ แล้วก็ภารกิจพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ 2-3 ภารกิจนะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี cooldown นะครับคล้ายๆกับพวก VIP work เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของเวอร์ชัน MC นะครับก็ภารกิจก็จะมันกว่านิดนึงนะครับ ก็จะได้บู๊นิดนึงนะฮะก็ค่อนข้างจะเดือดกว่านะครับ อันนี้เป็นโต๊ะประชุมนะครับ สามารถนั่งได้จริงๆนะ เอาเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็มานั่ง act art กันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะเห็นว่าเงินนะครับกระจายกันอยู่แบบทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าเรามีเงินไงคล้ายๆกับตึกของ CEO นะครับ เวลาที่เรามีเงินนะครับ เงินมันก็จะกระจายอยู่นะ พวกกัญชาอะไรเงี้ยมันก็จะวางอยู่เต็มโต๊ะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็แต่ถ้าของใครอ่ะซื้อ location ในเมืองมันก็อาจจะดูแบบหรูหรากว่านี้หน่อยนะครับ ถ้าใครมีเงินเยอะๆอยู่แล้วอยู่โซนในเมืองก็จะดูหรูหราแบบโอ้โหเงินนี่ล้นเลยอะไรอย่างนี้นะ ไปมาถึงไฮไลท์หลักเรานะครับ ก็คือโต๊ะนี้โต๊ะนี้นะครับเราต้องปิด CEO ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราเปิด CEO ไว้เนี่ยแล้วก็คือจะนั่งไม่ได้เห็นไหมครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะ เราต้องปิด CEO ก่อนนะครับ แล้วเรามันถึงจะให้นั่งนะ หรือไม่ก็เราเปิด MC ไปเลยก็ได้ มันก็จะให้นั่งนะครับ พอเรากดนั่งเข้ามานะครับ ผมกด enter เข้าไปเพื่อเข้าไปดูธุรกิจนั่นเองนะครับ พอเราเข้ามานะครับ ผมตอนแรกของเพื่อนๆยังไม่มีหน้านี้นะเนี่ยยังไม่มีหน้านี้เพราะว่าเพื่อนๆยังไม่มีธุรกิจนั่นเองนะครับ มันจะขึ้นไปทำว่าหน้าซื้อก่อน และในสัปดาห์นี้มีการลดราคา 50%นะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับก็ทุกธุรกิจของ MC ก็จะลดราคา 50%นะแล้วเห็นว่ามันลด 50%แค่เฉพาะธุรกิจกัญชาไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้มันลดแค่ธุรกิจของกัญชาเท่านั้นเองนะครับเราก็จะเห็นแค่ของกัญชาลดราคานะ 50%นะครับแต่ถ้าใครมี GTA Plus ก็จะลดทุกธุรกิจเลยนั่นเองนะครับอย่างของผมนะผมมี GTA Plus ก็ลดทุกธุรกิจเลยนะครับมาแล้วต่อมานะครับมาทำความเข้าใจกับธุรกิจของ MC ก่อนนะครับผมธุรกิจ MC เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 อันนะครับอันแรกเนี่ยคือเอกสารปลอมนะครับธุรกิจที่2เนี่ยคือธุรกิจกัญชานะครับธุรกิจที่3เนี่ยคือธุรกิจเงินปลอมนะครับอันที่4เนี่ยคือยาบ้านะอันที่5เนี่ยคือธุรกิจโคเคนหรือธุรกิจแป้งนั่นเองนะครับหลักๆเลยเนี่ยถ้าถามว่า location ของแต่ละอันอันไหนคือดีที่สุดเนี่ยผมบอกเลยว่าผมว่ามันไม่มีนะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเลือกซื้อโซนในเมืองสมมุติว่าเลือกซื้อเอกสารปลอมเนี่ยมันจะอยู่ในเมืองใช่ไหมอันเนี้ยแต่ผมบอกเลยว่ามันก็ไปส่งนอกเมืองนะครับเวลาเพื่อนๆตอนที่เพื่อนๆกดขายอ่ะมันไปอยู่นอกเมืองนะถ้าเพื่อนๆซื้อนอกเมืองมันก็มาส่งในเมืองอ่ะผมมองว่าผมยังไม่เห็นภาพเลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต่างนะแต่หลักๆถ้าเป็น location ที่ผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นพวกเนี่ยมั้งเนี่ย location ไอ้2อันเนี้ยนะครับอาจจะแนะนำแค่2 location นะครับอาจจะไม่แนะนำอีก2 location อย่างเช่นอันนี้คือ Paleto Bay ก็คือไกลสุดเลยนะครับกับอันนี้คือล่างสุดเลยนะเนี่ยอันนี้คือล่างสุดเลยผมก็อาจจะไม่แนะนำ2 location นี้นะครับอาจจะแนะนำเป็นโซนในเมืองนะครับผมหรืออันที่ผมใช้อยู่นะครับอันที่ผมใช้อยู่นี่ก็โอเคอยู่นะมันอยู่ประมาณเนี่ยครับอยู่ใกล้ๆกลางๆเมืองนะครับผมก็ซื้อเป็น location นี้นะแต่หลักๆคือผมไม่แนะนำนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือใครก็ตามนะครับผมไม่ค่อยแนะนำในการทำธุรกิจเอกสารปลอมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยได้กำไรนะครับแต่ว่าในเดือนนี้มันคือซื้อ supply ฟรีใช่มันได้กำไรอยู่แล้วแต่ว่าผมมองว่ามันได้น้อยมาก ผมก็ไม่ทำนะพูดตรงๆนะเนี่ยดูดิผม แทบไม่เคยขายธุรกิจมาเลยนะครับถ้าไม่มีคนมารับซื้อนะไอ้ street dealer นะครับมันจะเป็นไอ้ ป้ายม่วงๆนะแต่เราต้องไปวางเราสามารถเอาของไปขายให้เขาได้นะแต่ว่าผมไม่ขายนะผมรู้สึกเสียเวลานะครับไอเอกสารปลอมเนี่ยผมซื้อมาเพราะว่าต้องการเอามา run ในคลับเท่านั้นเองนะครับในก่อนหน้านี้นะก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจธุรกิจเอกสารปลอมงั้นตัดมันทิ้งไปนะครับมาในสัปดาห์นี้นี่คือไฮไลท์นะครับก็คือธุรกิจกัญชานั่นเองนะเป็นธุรกิจในสัปดาห์นี้คือมันลดราคา 50% สำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ คูณ 3 ด้วยก็เท่ากับว่าทำเงินได้มหาศาลเลยสำหรับธุรกิจนี้นะครับผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ โอเคนะไม่แย่เลยนะครับจริงๆก็ทำได้เงินมันอะพอๆกับธุรกิจไอ้เงินปลอมเลยนะธุรกิจไอ้กัญชาเนี่ยเงินมันพอๆกันเลยนะครับต่างกันแบบหลักหมื่นมั้งครับน่าจะต่างกันหลักหมื่นนะ location ที่ผมจะแนะนำนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Downtown Vinewood นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณโซนในเมืองนะฮะกับ location ที่ผมซื้อนะครับผมก็เป็น location ที่ติดกับถนนนะครับก็คือถ้าเราสมมติเรากดขายตรงนี้มันก็จะไปส่งในเมืองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อ Vinewood เนี่ยมันก็จะมาส่งนอกเมืองนั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยต่างนะครับแต่ที่ผมเลือกแนะนำ2อันนี้เพราะว่ามันเข้าทางหลักเหมือนกันนะครับเวลาที่เรากดขายเนี่ยไอ้2 location นี้มันจะเข้าทางหลักเวลาวิ่งขึ้นมาส่งนะครับผมก็เลยแนะนำไปที่2 location นี้นะไอ้2 location นี้มันเป็น location ที่ไกลมากนะครับคือล่างสุดกับบนสุดนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะแล้วก็ต่อมาคือเงินปลอมนะครับเงินปลอมเนี่ยถ้าใครที่ซื้อ ID มาใหม่ๆนะครับเขาก็จะแจกฟรีเลยนะครับสำหรับ location นี้นะครับเป็นธุรกิจเงินปลอมที่เขาแจกมาให้นะก็อย่าลืมไปกดรับได้นะครับรับได้ตลอดนะมันไม่มีวันหายนะครับก็ไปกดรับได้นะครับอยู่ location กลางกลางเมืองเลยนะครับอยู่กลางแบบโซนทะเลทรายเลยนะครับกับอีกอันหนึ่งที่ผมได้ก็คือเวปูซี่นั่นเองนะเพื่อนๆอันนี้ผมก็แนะนำนะครับนี่อยู่ location ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีก location ที่ผมแนะนำนะ อันนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะเนี่ยสอง location นี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ก็คือบนสุดนะครับผมกับล่างสุดนั่นเองนะครับจริงๆ location นี้ก็จริงๆมันก็ใกล้เคียงแบบเกือบเกือบจะดีแล้วนะครับแต่ว่าผมมองว่าไอ้นี้น่าจะดีกว่านะครับผมอันเนี้ยไอ้ location เนี้ยก็คือ location แพงนะเอาง่ายๆคิดง่ายๆนะก็คือ location แพงกับ location ถูกนะครับ ผมว่าดีนะครับไอ้ location กลางๆเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมไอ้แต่ธุรกิจยาบ้าเนี่ยก็คือผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมไอ้เปโรโตเบกับเทอร์มินอลนะผมแนะนำเป็นนี่ครับผมlocation ตรงใกล้ๆกับเขานะเนี่ยตรงเนี้ยก็จะขึ้นทางหลักพอดีนะครับก็เป็นอีก location ที่ผมแนะนำนะเป็นของแพงกับของถูกนะครับอันนี้คือของถูกนะครับอยู่แถวกลางทะเลทรายนะครับไอ้ location นี้ก็ดีครับผมก็ใช้อยู่นะเพราะว่ามันขึ้นทางหลักเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆหลักๆเลยนะคือแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะซื้อนะครับคือซื้ออันแพงกับอันถูกอะโคเคนก็เหมือนกันนะครับโคเคนผมก็เลือกอันถูกนะเพราะผมมองว่าไม่เห็นจำเป็นต้องซื้อ location แบบ location แพงนะครับผมมองไม่เห็นถึงประโยชน์มันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมแค่เอามา run ในคลับเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับทั้ง 5 ธุรกิจนะครับ แล้วก็ผมจะแนะนำว่าพยายามอย่าเปิด MC ทิ้งไว้เรื่อยๆนั่นเองนะเพื่อนๆเพราะเวลาเราเปิดไว้เนี่ยโอกาสที่เราจะโดนปล้นเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ธุรกิจ MC เนี่ยคือเป็นธุรกิจที่โดนปล้นง่ายสุดๆนะครับไอ้ security ไอ้การ์ดไอ้ security ตอนที่เราไปซื้อในธุรกิจเนี่ยมันแทบไม่ค่อยจำเป็นเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆผมพามาดูนะครับ MC นะครับก็จะจอดได้แค่เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับจอดได้ทั้งหมดประมาณ 10 คันนั่นเองนะแล้วก็จะมีอู่แต่งนะครับอันนี้เราต้องแต่งมาขึ้นมาเองนะครับเราต้องไปซื้อใน clubhouse เราเองนะครับพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีอู่ให้แต่งอันนี้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็สามารถแต่งมอเตอร์ไซค์เราได้แล้วนะ ครับผมอันนี้ผมพามาดูโรงงานของธุรกิจยาบ้านั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ก่อนที่มันจะดีอย่างเงี้ยเพื่อคือเพื่อนๆต้องซื้ออัปเกรดก่อนครับผมกดตัว E เข้าไปที่คอมนะเวลาเพื่อนๆซื้อธุรกิจแล้วนะเพื่อนๆต้องมาที่คอมนะครับผมแล้วก็กด set up ไปนะครับถ้าใครที่เพิ่งซื้อนะต้องกด set up นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรากดซื้ออัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเราซื้อไปหมดแล้วนั่นเองนะราคาก็ด้านล่างเลยนะครับ ไอ้ security upgrade เนี่ยผมแนะนำว่าเอาไว้ที่หลังนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องซื้อก่อนก็คือ equipment กับ staff นะครับถามว่าซื้อ 2 อันนี้แล้วมีผลต่อไนท์คลับไหมผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับหลักๆคือเพื่อนๆต้อง set up ธุรกิจเท่านั้นนะถ้าสำหรับใครที่ต้องการทำแค่ไนท์คลับนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เล่นในสัปดาห์นี้คือ supply มา0 บาทนะครับก็แนะนำให้มาซื้อนะสำหรับคนที่มี GD Pass นะครับคนที่ไม่มี GD Pass เนี่ยเขาก็จะไม่เห็นว่ามา0 บาทนะก็ต้องซื้อ 75,000นั่นเองนะครับถ้าบางคนนะครับผมอยากที่จะย้าย location นะครับคุณต้องมาเคลียร์สต็อกให้หมดก่อนนะเนี่ยคุณต้องเคลียร์ supply กับสต็อกให้หมดนะครับพอคุณเคลียร์หมดแล้วคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มไงคุณก็ไม่ต้องไปซื้อ supply มันเพิ่มนะคุณแค่เคลียร์ supply กับสต็อกให้หมดนะพอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็มากด shutdown ไอ้ธุรกิจนั่นเองนะแล้วค่อยกดย้ายธุรกิจนั่นเองนะครับก็ขายทับที่เดิมไปเลยมันซื้อได้แค่หนึ่งที่เท่านั้นนะเพื่อนๆมันไม่สามารถซื้อได้หลายที่นะครับผมอันนี้ผมมาถึงธุรกิจแป้งแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆนี่ก็คือโรงงานผลิตโคเคนนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่เดิมเหมือนเดิมนะครับผมเราต้องมา set up ทุกอันนะก่อนที่เราจะเห็นภาพมันเป็นแบบนี้คือเราต้อง set up ธุรกิจก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปกดอัปเกรดต่างๆนะครับเพื่อให้ของเนี่ยมันทำงานได้ไวขึ้นมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเราถึงจะได้ขายได้ราคาแพงขึ้นนั่นเองนะครับของเนี่ยถ้าเต็มหลอดเนี่ยขายได้ประมาณ500,000นะอย่างเช่นธุรกิจของโคเคนอย่างเงี้ยแล้วก็ในธุรกิจของ MC เนี่ยมีข้อดีของมันอยู่นะครับคือทุกธุรกิจของ MC เนี่ยจะมีค่าสิ่งที่เรียกว่าโบนัสเงินความเสี่ยงนะครับจริงๆทุกธุรกิจก็มีนะแต่ของ MC จะพิเศษกว่าอันอื่นนะครับก็คือของ MC เนี่ยจะคูณ 2.5% นะครับผมเป็นโบนัสเงินความเสี่ยงที่มากที่สุดนะครับปกติทุกธุรกิจอื่นเนี่ยจะให้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว 1.5% หรือ 2% นะครับแต่ว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเดียวที่ให้ 2.5% นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับสมมติว่าเพื่อนๆขาย1 ล้านนะครับสมมติว่าเพื่อนๆขายตอนโคเคนไป1 ล้านเงี้ยเพื่อนๆเอาไปขายใน public เนี่ย มีโบนัสเงินความเสี่ยง 2.5% ใช่ไหมในเซิร์ฟ public มีคนสัก 20 คนเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้สักประมาณ1.5 ล้านนะครับก็คือได้ค่อนข้างเยอะมากนะแต่ว่า MC เนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยจะมียานพาหนะเหมือนกันนั่นเองนะครับเวลาที่เรากดส่งนะครับมันก็จะสุ่มมาให้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถ10 ล้อนะครับผมเป็นเรือนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นรถส่งไปรษณีย์เป็นรถขยะนะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์มีเครื่องบินนะครับ ทุกอันเนี่ยถามว่าจริงๆส่งไหวไหมผมบอกเลยว่าส่งไหวนะครับทุกคนคือส่งไหวนะครับแต่ว่าค่อนข้างเสียเวลานะถ้าจะให้ผมแนะนำคือเวลาที่เราจะทำภารกิจของ MC เนี่ยคือถ้าเราได้รถขยะเนี่ยผมแนะนำให้รีทิ้งเลยนะครับคือรีหมายถึงว่าเรากดไฟ new section ก็คือแบบกดรีมาทิ้งเลยนะครับถามว่าของหายไหมแน่นอนหายนะครับหายนิดนึงนะครับหายไปประมาณหลักหมื่นนะครับก็คือไม่ต้องไปสนใจมันคือเน้นความไวของธุรกิจ อันนี้ที่ผมจะแนะนำก็คือเน้นความไวของธุรกิจดีกว่านะถ้าในกรณีที่เราเล่นคนเดียวนะครับถ้าเราเล่นกับเพื่อน เราส่งอะไรก็แน่นอนมันส่งไหวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรืออะไรมันก็ส่งไหวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจ MC เนี่ยมันไม่มีให้อัปเกรดแบบว่าทำให้รถแรงขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะเราต้องคำนวณเอาเองนะครับหลักๆคือ MC เราต้องคำนวณเอาเองแล้วก็อยู่ที่ดวงนะครับมันก็จะมีรถพ่วงรถอะไรนี่แบบรถคันเดียวก็มีนะครับผมอย่างเช่นรถพ่วงอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีหน่อยนะครับแต่ยกเว้นธุรกิจกัญชานะก็จะมีแบบทำให้เราเมาก็มีนะแบบทำให้เราแบบว่าขับไปแล้วก็เมาอะไรเงี้ยรถพ่วงก็จะลำบากหน่อยนะครับเห็นไหมครับพอข้างในนะอันนี้ผมเข้ามาในธุรกิจของกัญชานั่นเองนะครับแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับคือข้างในของแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนั่นเองนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อ supply ไว้นะครับ แต่ว่าผมก็จะมาซื้อ supply นะ ก็กดตัว E ไปนะครับ อย่าพยายามเปิด MC พร่ำเพรื่อนะครับ โอกาสที่เราจะโดนปล้นก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็0 บาทเช่นกันนะครับ หรือว่าจะเลือก Stealth Supply ก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำก็คือต้องซื้อเท่านั้นนะครับ ซื้อครับ อย่าเสียเวลานะครับ เอาเวลาตรงนี้ไปทำธุรกิจอื่นดีกว่านะครับ มันไม่คุ้มกับการที่คุณจะไปขโมย supply เลยครับ แล้วขโมย supply ของธุรกิจ MC นี่คือนานมากนะครับ นานพอๆกับบังเกอร์เลยนะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็คือแนะนำให้ซื้อเลย ยังไงก็คือเรากำไรอยู่แล้วนะครับ อย่าไปเสียเวลาเลยนะฮะแล้วก็ผมอยากแนะนำว่าธุรกิจ MC เนี่ยควรจะทำเฉพาะตอนที่มันมีคูณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูณ2คูณ3อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำนะ แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยผมมองว่ามันมีภารกิจอื่นๆ ที่ได้ค่าตอบแทนเยอะกว่าเนี่ยผมมองว่าไปเล่นตรงนั้นดีกว่านะครับ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาส่งของพวกนี้หรอกฮะ มันไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ในกรณีที่ในสัปดาห์นี้มันมีการคูณ3นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะส่งนะ แถมซื้อ supply ฟรีเท่ากับว่าเงินเนี่ยผมได้เปล่าๆเลยนะ แล้วผมก็จะเลือกส่ง public นะ เพราะว่ายังไงเงินหายก็ช่างมันนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ซื้อมาฟรีนะ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ แต่ถ้าเราส่งได้มันก็ได้เงินหลักล้านนะครับ ได้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะ แค่นั้นเองนะครับ ก็สมมุติว่าเนี่ยครับผม สมมติว่าตอนที่เพื่อนๆกดขายธุรกิจใช่ไหมแล้วเพื่อนๆแบบว่า เอ้ย กูส่งไม่ไหวว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีเราเจอรถที่แม่งไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย เจอรถขยะ เจอรถขนไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย มันเสียเวลานะครับ แนะนำให้กดเนี่ย ESC มาเลือกที่ออนไลน์นะครับผม แล้วก็เลือก Final Section แล้วก็ไปที่ Invite หรือว่าไปเซิร์ฟอย่างอื่นเลยนะครับ คือแบบไม่ต้องฝืนส่งนะ ของหายแน่นอนแต่หายนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือส่งไหวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับผมสัก 4-5 ครั้งแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยจริงๆมันส่งไหวนะครับ แต่ธุรกิจแต่ก่อนไปส่งให้ดูเนี่ยคือผมจะบอกว่าผมส่งเนี่ยผมจะเลือกอันนะผมจะเลือกเฉพาะว่าจะส่งอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเลือกนะครับ เพราะมอเตอร์ไซค์มี4คันก็จริง แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไม่นานมากนะครับ ผมจะเลือกที่จะส่งนะเฮลิคอปเตอร์นะครับผมไม่นานมากผมก็จะเลือกที่จะส่งนะครับ แล้วก็รถบรรทุกเนี่ยแน่นอนมันคันเดียวมันไม่นานนะครับผมก็เลือกที่จะส่งเช่นกันนะครับ แล้วก็เรือนะครับผมอันสุดท้ายก็คือเรือนะผมก็จะเลือกส่งนะเพราะเรือเนี่ยเป็นอันเดียวในบรรดาทั้ง 7 แบบนะครับผมในการส่ง MC เนี่ยเรือเป็นอันเดียวนะครับที่ มีโบนัสให้นะครับจะสังเกตตรงด้านขวานะครับคือในเรือเนี่ยมันจะมีโบนัสเงินให้นั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ดีกว่าได้อันอื่นๆนั่นเองนะฮะแล้วเรือก็ค่อนข้างจะส่งง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ถ้าได้เครื่องบินเนี่ยผมค่อนข้างจะรีนะผมเสียเวลาผมไม่ชอบเครื่องบินนะเครื่องบินเนี่ยสมมติว่าเราบินสูงมากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีเสียงตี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 ตลอดเวลานะครับผมก็จะไม่เลือกที่จะส่งนะธุรกิจไปรษณีย์กับธุรกิจขยะเงี้ยผมก็จะไม่เลือกที่จะส่งนะครับเพราะว่ามันเสียเวลามากๆนะครับคือเสียเวลาจะจัดแล้วรถแม่งช้านะครับแล้วก็ส่งหลายจุดด้วยนะครับผมก็ไม่เลือกนั่นเองนะฮะผมโดยหลักๆคือจะไม่เลือกเลยคือเครื่องบินนะครับเครื่องบินเนี่ยไม่เอาแน่นอนนะครับแล้วก็รถขยะผมก็ไม่เอานะครับแล้วก็ไอ้รถไปรษณีย์ผมก็ไม่เอานะครับอันนี้ประมาณ 3-4 อย่างเนี้ยผมจะไม่เลือกนะครับอันที่เหลือเนี่ยคือผมเอาหมดนะเพราะผมมองว่ามันส่งค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรนะในสัปดาห์นี้สุ่มได้ไอ้รถคันเดียวบ่อยอยู่นะก็ค่อนข้างดวงดีอยู่นะครับแล้วก็บางคนนะครับอาจจะงงว่าเฮ้ยสมมติว่าผมได้เนี่ยผมทำธุรกิจกัญชาเนี่ยแล้วผมได้รถที่มันเมามากเลยเนี่ยไอ้รถที่มันแบบขับไปแล้วมันเมาเนี่ยแบบว่าโอ้โหใช้เวลานานมากเลยในการถึงนะครับเทคนิคเล่นง่ายๆนะครับผมก็คือเราต้องค่อยๆแบบกดซ้ายกดขวากดซ้ายกดขวาเรื่อยๆนะครับคือผมแนะนำให้กดซ้ายกดขวาคือแบบมันไม่ต้องรอมันแบบส่ายไปเองอ่ะคือเราส่ายให้มันเลยนะครับคือซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะแล้วแบบกดขวาไปประมาณนับเหมือนนับในใจก็ได้ครับ3วิแล้วก็กดซ้ายแล้วก็กดขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วขวาไปเรื่อยๆนะครับคืออันนี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ลองไปใช้กันได้นะครับแต่หลักๆคือเราต้องค่อยๆประคองพวงมาลัยมาดีกว่านะผมแนะนำว่าให้กด spacebar ช่วยด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสมมติว่าเราเจอกับทางเลี้ยวทางโค้งหรือเจอรถข้างหน้านะครับผมแนะนำให้กด spacebar ช่วยเหลือนะครับทุกครั้งที่เวลาเราจะเลี้ยวหรือทำอะไรนะกด spacebar แม่งเลยครับเพราะว่าไอตอนเราเมามันค่อนข้างจะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ
You're bikers, right? 'Cause the buyer wants.
We sell.
โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเงินนะครับเงินก็สังเกตได้จากด้านบนขวาเลยนะครับผมก็จะให้ดูทุกอันแล้วนะครับผมนี่คือเงินที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับในการส่งทั้ง5ครั้งนั่นเองฮะก็ลองไปพิจารณาดูว่าเพื่อนๆอยากได้หรือเปล่านะครับมันเป็นเงินที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่าผมส่งไหวแล้วก็ส่งค่อนข้างจะรวดเร็วอยู่แล้วเพราะว่าเราเล่นมันบ่อยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับมันก็จะมองว่ามันเสียเวลาหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับต้องซื้อ supply นะครับอย่าไปขโมยนะครับเสียเวลานะวิธีเดียวที่จะทำให้ทุกคนเก็บเงินได้ก็คือต้องเล่นบ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ลองหาจุดบกพร่องเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเราเองนะครับโอเคประมาณนี้กันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย